สวัสดีค่ะแนนจาก IMPRESO นะคะ EP นี้นะคะเรามาเข้าสู่งานวิจัยกันแบบเต็มตัวแล้วสำหรับภาพและวิดีโอในคลิปนี้แนนได้ทำการขออนุญาตผู้ทำงานวิจัยและผู้ร่วมงานวิจัยว่านำมาเผยแพร่ได้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนอื่นนั้นขอแนะนำบุคคลสำคัญอีกท่านหนึ่งที่เป็นผู้ร่วมทำงานวิจัยหลักในครั้งนี้ ชื่อดร.เมตตารื่นุสาร ท่านเป็นนักกายศาสตร์หรือ ergonomist นะคะ มีประสบการณ์การทำงานยาวนานทั้งในไทยและก็ต่างประเทศแนนขอเรียกสั้นๆว่าพี่เมธค่ะ แนนได้มีโอกาสรู้จักพี่เมธนะคะ แล้วด้วยตัวแนนเองเนี่ยแนนจบกายภาพบำบัดมา แล้วก็มีโอกาสไม่ได้ทำบริษัท IMPRESO ซึ่งทำโซฟาและเตียงเป็นหลัก โดยพอรู้จักพี่เมธเนี่ยแนนก็เลยเล่าให้พี่เมธฟังว่าแนนอยากทำโซฟาที่นอกจากที่มีความสวย customize ได้คุณภาพดีแล้วเนี่ยอยากให้ตัวเบาะในที่นั่งเนี่ยกระจายน้ำหนักได้ดียิ่งขึ้น ก็เลยคิดว่าจะทำยังไงดีให้โซฟาของเราเนี่ยเบาะนั่งกระจายน้ำหนักได้ดีในคนที่น้ำหนักน้อยที่สุด แล้วก็น้ำหนักมากที่สุด พี่เมธก็น่ารักมากๆเลยค่ะ พอได้คุยกับแนนก็ช่วยกันคิดโปรเจกต์นะคะ แล้วก็ประสานติดต่อไปกับพี่คนไทยท่านหนึ่งที่กำลังศึกษาปริญญาเอกอยู่ที่มหาลัย TU Delft ที่เนเธอร์แลนด์ ชื่อดร.สุมารี อุดมบุญญานุภาพในขออนุญาตเรียกว่าพี่มารีนะคะ ทางพี่มารีก็เลยได้ประสานไปที่อยู่ แล้วก็ปีดร.ปีเตอร์วิงเพื่อช่วยเป็นงานวิจัยในครั้งนี้ ในส่วนของพี่มารีเนี่ยท่านก็เป็นนักกายศาสตร์เหมือนกัน แล้วก็เรียนศึกษาในด้านนี้ในเรื่องออกแบบผลิตภัณฑ์เพื่อให้ถูกต้องตามหลัก ergonomic ตามหลักสรีรศาสตร์ค่ะสำหรับเบาะที่ใช้ในการทำการวิจัยครั้งนี้จะมีทั้งหมด 3 เบาะ ซึ่งผู้วิจัยถ้ามองจากภายนอกจะดูเหมือนกันเลย จะไม่รู้ว่าตัวข้างในเนี่ยเป็นยังไง แล้วก็แตกต่างกันอย่างไร เบาะแรกนะคะ เป็นเบาะที่ทาง IMPRESO ใช้อยู่แล้วในปัจจุบัน ส่วนเบาะที่ 2 นะคะ เป็นเบาะที่ทางบริษัท IMPRESO develop ร่วมกับนักวิจัย เพื่อให้การกระจายน้ำหนักดีขึ้น แล้วก็นั่งสบายยิ่งขึ้น 2 เบาะนี้นะคะ เราก็นำจากไทยไปวิจัยที่เนเธอร์แลนด์ค่ะ ส่วนเบาะที่ 3 เป็นเบาะที่มีนวัตกรรมทันสมัยที่สุดในโลกในตอนนี้ของ TU Delft นะคะ เป็น Ideal Seat ค่ะ ผู้ถูกทดสอบจะถูกชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูง และมีการวัดข้อสะโพกความยาวขาทั้งส่วนบนและส่วนล่างนะคะ เพื่อเราจะหาเป็นกลุ่มตัวแทนสำหรับคนที่มีน้ำหนักตั้งแต่น้อยที่สุดไปถึงมากที่สุด ที่เราเรียกว่าคนที่มีเปอร์เซ็นต์ไท 5% ไปจนถึง 95% จากนั้นนะคะเราจะนำผู้ทดสอบนะคะ ไปนั่งบนเบาะ 3 เบาะ ระหว่างที่นั่งบนเบาะนะคะ ก็จะมีการให้ทำแบบสอบถามทั้งก่อนแล้วก็หลังนั่งนะคะ การนั่งแต่ละเบาะเนี่ยเราจะให้นั่งเบาะละ 30 นาที แล้วก็ rotate ไปแต่ละเบาะนะคะ ให้ครบทั้ง 3 เบาะ แต่ละเบาะก็ทำแบบสอบถามทุกครั้งนะคะ โดยในงานวิจัยครั้งนี้นะคะ เราจะมีการใช้ Pressure Map เพื่อดูการกระจายแรงกดทับแบบเรียลไทม์เป็นเครื่องมือตัวหนึ่งที่ทันสมัยที่สุดในปัจจุบันนี้เลยค่ะ ไว้ EP หน้านะคะ แนนจะมาเล่ารายละเอียดเรื่องการ test งานวิจัยด้วย Pressure Map แล้วก็สัมภาษณ์พี่ๆ คนไทยที่อยู่ในเนเธอร์แลนด์ด้วยที่มาช่วยเป็น subject ให้ค่ะ ยังไงฝากติดตามคลิปบอกงานวิจัยโซฟาที่แนนตั้งใจทำเพื่อคนไทยทุกคนด้วยนะคะ ลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจโซฟาสวยคุณภาพดี customize ได้ ก็แนนขอฝาก IMPRESO ไว้ด้วยนะคะ ติดต่อตามช่องทางนี้ได้เลยค่ะ